แบบฝึกหัด 4.2.2 รูปที่มีแกนสมมาตรหลายแกน ข้อ 1 เติมชื่อรูปเรขาคณิต จำนวนด้านที่ยาวเท่ากัน และจำนวนแกนสมมาตร รูปแรกนะคะคือ รูปสามเหลี่ยมนะคะ รูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะ มีจำนวนด้านที่ยาวเท่ากัน 3 ด้านนะคะ นักเรียนลองใช้ไม้บรรทัดวัดดูนะคะ ดังนั้นจำนวนแกนสมมาตรของรูปนี้ก็จะมี 3 แกนนะคะ รูปที่ 2 ค่ะ เราเรียกว่า รูปสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมรูปนี้นะคะ จะมีด้านที่ยาวเท่ากันอยู่ 2 ด้านนะคะ นั่นก็คือด้านนี้นะคะ ส่วนบนและล่างไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นจำนวนแกนสมมาตรของรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้มี 1 แกน ต่อไปรูปที่ 3 นะคะ เราเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยม เนื่องจากมีด้าน 4 ด้านนะคะ และรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้นะคะ มีจำนวนด้านที่ยาวเท่ากัน 4 ด้านนะคะ นักเรียนลองใช้ไม้บรรทัดวัดดูนะคะ ดังนั้นจะมีแกนสมมาตรทั้งหมด 4 แกน รูปที่ 4 นะคะ รูปนี้เรียกว่าวงกลมนะคะ ซึ่งจำนวนด้านที่ยาวเท่ากันไม่มีนะคะ รูปวงกลมจะมีแกนสมมาตรหลายแกนนะคะ นับไม่ถ้วนนะคะ ต่อไปรูปที่ 5 นะคะ เรียกว่ารูปวงรี วงรีนะคะ จะมีแกนสมมาตร 2 แกนนะคะ รูปต่อไปนะคะ เราเรียกว่ารูปห้าเหลี่ยม รูปห้าเหลี่ยมรูปนี้นะคะ จะมีความยาวด้านเท่ากัน 5 ด้านนะคะ ดังนั้นจะมีแกนสมมาตร 5 แกน ต่อไปค่ะ รูปหกเหลี่ยม รูปหกเหลี่ยมจะมีความยาวด้านที่เท่ากันทั้ง6ด้านนะคะ นักเรียนลองใช้ไม้บรรทัดวัดดูนะคะ ดังนั้นรูปนี้ก็จะมีแกนสมมาตร6แกน ต่อไปค่ะ ต่อไปรูปนี้นะคะ เราเรียกว่า รูปห้าเหลี่ยม เนื่องจากมีด้านทั้งหมด5ด้านนะคะ แต่จำนวนด้านที่ยาวเท่ากันนะคะ จะมีอยู่2ด้านนะคะ ที่ยาวเท่ากันนะคะ ด้านนี้ยาวเท่ากันนะคะ และด้านนี้ยาวเท่ากัน เป็น2ด้าน รูปนี้นะคะจะมีแกนสมมาตร1แกนนะคะ นั่นก็คือในแนวนี้นะคะต่อไปค่ะ รูปสุดท้ายนะคะ เราเรียกว่า รูปแปดเหลี่ยม เนื่องจากมีด้าน8ด้านนะคะ และจำนวนด้านที่ยาวเท่ากันนะคะ มี8ด้าน เท่ากับจำนวนด้านนะคะ ดังนั้นรูปนี้จะมีแกนสมมาตร8แกนนะคะต่อไปเรามาตอบคำถามข้างล่างนะคะ รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากันทุกด้าน มีแกนสมมาตรกี่แกน รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากันทุกด้านคือรูปแรกนะคะ มีแกนสมมาตร3แกน ต่อไปค่ะ รูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากันทุกด้าน มีแกนสมมาตรกี่แกน รูปสี่เหลี่ยมที่มีความยาวด้านเท่ากันทุกด้านนะคะ มีแกนสมมาตร4แกน ต่อไปค่ะ รูปห้าเหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากันทุกด้าน มีแกนสมมาตรกี่แกน รูปห้าเหลี่ยมรูปนี้นะคะที่มีความยาวด้านเท่ากันทุกด้าน มีแกนสมมาตร5แกน ข้อสุดท้ายค่ะ รูปแปดเหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากันทุกด้าน มีแกนสมมาตรกี่แกน รูปแปดเหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากันทุกด้าน จะมีแกนสมมาตร8แกนนะคะ ต่อไปหน้า 101 นะคะ ข้อ 2 วาดรูปที่มีแกนสมมาตรตามที่กำหนด ข้อที่ 1 นะคะ ให้เราวาดรูปที่มีแกนสมมาตร 1 แกน ในข้อนี้มีคำตอบที่หลากหลายนะคะ ให้นักเรียนวาดมาเพียง 1 รูปนะคะ รูปที่มีแกนสมมาตร 1 แกน ตัวอย่างนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ซึ่งมีแกนสมมาตร 1 แกน ตามแนวนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ รูปที่มีแกนสมมาตร 2 แกน ตัวอย่างเช่นนะคะ รูปนี้นะคะ มีแกนสมมาตร 2 แกนนะคะ นั่นก็คือตามแนวนี้นะคะ ต่อไปหน้า 102 นะคะ ข้อที่ 3 รูปที่มีแกนสมมาตร 3 แกน รูปที่มีแกนสมมาตร 3 แกนนะคะ ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ซึ่งมีความยาวด้านเท่ากันทั้ง 3 ด้านนะคะ รูปนี้นะคะจะต้องมีความยาวด้านเท่ากันทั้ง 3 ด้านนะคะ นักเรียนใช้ไม้บรรทัดวัดนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ รูปที่มีแกนสมมาตร 4 แกนนะคะ ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากันทุกด้านนะคะ ตัวอย่างค่ะ นักเรียนวาดให้ 4 ด้านมีความยาวเท่ากันนะคะ ก็จะได้เป็นรูปที่มีแกนสมมาตร 4 แกนค่ะ